สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ อาจารย์ Mathulee ก็จะมาชวนเด็กๆค่ะ ไปคุยกันในเรื่องของการบวกจำนวนที่มีผลลัพธ์ไม่เกินหนึ่งร้อยนะคะ เราจะมีวิธีการในการบวกอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะคุยเรื่องการบวกนะคะที่ไม่มีการทดนะคะอ่าในลำดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราไปทบทวนเรื่องการบวกกันก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการบวกเลขที่เด็กๆเคยเรียนผ่านมาแล้วนะคะ ทั้งเก้าข้อนี้ได้คำตอบเป็นเท่าไหร่นะคะอ่าลองตอบกันนะคะ สองบวกสามนะคะเป็นห้า สี่บวกห้าเป็นเก้า เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหกนะคะ เก้าบวกสามเป็นสิบสอง ห้าบวกห้าเป็นสิบนะคะ แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า สามสิบ อ่ะ ยี่สิบบวกสามสิบเป็นห้าสิบนะคะ แล้วก็สิบบวกสิบเป็นยี่สิบ ดังนั้นสี่สิบบวกห้าสิบก็จะเป็น โอ้ย เป็นเท่าไหร่เอ่ย เป็นเก้าสิบนะคะ อ่า จากนั้นนะคะ <laughs> อ่ะ เรามาดูนะคะ การบวกที่ไม่มีการทดนะคะ โจทย์ที่อาจารย์ Mathulee จะให้ก็คือ ยี่สิบสามบวกห้าสิบเอ็ด เราจะมีวิธีการคิดอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการคิดแบบ อ่า แบบกระจายกันก่อนนะคะ ก็คือเราจะได้เป็น ยี่สิบสาม บวกกับ ห้าสิบเอ็ด เด็กๆจะเห็นว่าอาจารย์ Mathulee เนี่ยเขียนโดยการนำมาเขียนให้อยู่ในแนวตั้งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะกระจาย ยี่สิบสาม นะคะ ยี่สิบสาม เขียนในรูปกระจายก็จะเป็น ยี่สิบ บวก สาม เนาะ บวกกับ ห้าสิบเอ็ด ก็กระจายเป็น ห้าสิบ บวกกับ หนึ่ง ใช่ไหม จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะบวกนะคะ หลักหน่วยแล้วก็หลักสิบนะคะ อ่ะ สามบวกสอง อ่ะ สามบวกหนึ่ง เป็นเท่าไหร่เอ่ย สามบวกหนึ่ง เป็น สี่ เนาะ บวกกับ ยี่สิบ บวก ห้าสิบ เป็น เจ็ดสิบ เด็กๆตอบได้ไหมว่า เจ็ดสิบ บวกสี่ ได้เท่าไหร่ ถูกต้องแล้ว เจ็ดสิบ บวกสี่ ก็ได้ เจ็ดสิบสี่ นะคะ อ่ะ ก็จะได้คำตอบแล้ว ทีนี้เด็กๆลองสังเกตนะคะ อันนี้เป็นการบวกแบบกระจายนะ ถ้าอาจารย์มัทุลีบอกว่าอาจารย์มัทุลีทำแบบนี้ได้ไหมล่ะ เอา ยี่สิบสาม บวก ห้าสิบเอ็ด เหมือนกัน แต่ไม่กระจาย แล้วอาจารย์ก็บวกหลักหน่วยก่อน สามบวกหนึ่งเป็น สี่ จากนั้นบวกหลักสิบค่ะ สองบวกห้าเป็น เจ็ด ได้คำตอบเท่ากันไหมคะ เจ็ดสิบสี่ เหมือนกัน เจ็ดสิบสี่ เหมือนกันนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นการบวกนะคะ เราก็สามารถ เขียนนะคะ ให้อยู่ในแนวตั้งนะคะ แล้วก็สามารถนำหลักหน่วยบวกกันก่อน แล้วก็ค่อยตามด้วยการบวกหลักสิบนะคะ แล้วก็จะได้คำตอบเหมือนที่เราต้องการแบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเด็กๆไปลองทำกันเลยนะคะ ให้ไว้สามข้ออ่ะเด็กๆลองคิดคำตอบของตัวเองนะคะ ลองกดหยุดวิดีโอไว้นะคะ แล้วก็ลองหาคำตอบของตัวเองแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคำตอบที่เด็กๆได้ตรงกับที่อาจารย์มัทุลีจะได้หรือเปล่านะคะอ่ะไปลองฝึกกันค่ะ อ่ะได้คำตอบกลับมาแล้วนะคะ เรามาดูที่ข้อแรกนะคะ สามสิบเอ็ดบวกสิบห้า กติกาก็คือเราจะเขียนในแนวตั้งนะคะ บวกกับ สิบห้า ตัวตั้งเขียนแล้วก็บวกด้วยตัวบวกนะคะ จากนั้นเราก็จะบวกหลักหน่วยก่อนนะคะ บวกหลักหน่วยก่อนได้เป็น หนึ่งบวกห้าเป็นหกนะคะ จากนั้นเด็กๆก็บวกหลักสิบ สามบวกหนึ่งเป็นสี่นะคะ ก็ได้คำตอบเป็น สี่สิบหก ใช่ไหม ต่อไป สี่สิบสอง บวก สามสิบสาม เขียนหลักเลขให้ตรงกันเห็นไหมคะ จากนั้นบวกหลักหน่วย สองบวกสามเป็นห้า แล้วก็บวกหลักสิบ สี่บวกสามเป็นเจ็ด อ้าว ได้เจ็ดสิบห้า สุดท้าย หกสิบเอ็ด บวกห้า ห้ามีตัวเดียว ห้ามีตัวเดียวเขาต้องเป็นหลักอะไรคะ ใช่แล้วหลักหน่วยเขียนให้ตรงกับเลขหนึ่งนะคะ อ่า จากนั้น ก็บวกหลักหน่วยแล้วก็บวกหลักสิบ บวกหลักหน่วยหนึ่งบวกห้าได้หก หลักสิบไม่มีตัวบวกด้วยเลยนะคะ มีหกตัวเดียว เพราะฉะนั้นก็เป็นหก คำตอบก็จะเป็น หกสิบหก นั่นเอง เป็นยังไงคะ สามข้อนี้ถูกกันทุกข้อเลยใช่ไหมล่ะนะคะ เก่งมากๆเลยนะคะ ดังนั้นเรามาสรุปกันค่ะ การบวก การบวกที่ไม่มีการทดนะคะ อันดับแรกก็คือเราจะเขียนหลักเลขให้ตรงกันนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มบวกที่หลักหน่วยก่อนเสมอนะคะ แล้วจึงบวกในหลักสิบนะคะ เป็นยังไงกันบ้างทำได้ใช่ไหมคะ เอ่อ ทำได้หรือทำไม่ได้ยังไงนะคะ บอกอาจารย์มัทุลีให้ทราบด้วยกันนะคะ ในการคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วเราจะมาหาคำตอบในเรื่องต่อๆไปกันต่อนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เอาไว้เท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ